สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ สินค้าขายดีของทางร้าน แฟชั่นเอวยืดงาน USA นะครับ เป็นแฟชั่นเอวยืดล้วนๆนะครับ เป็นรวมผ้านะครับ มีผ้าคอตตอนผ้าลินิน ผ้าฝ้าย ขาบาน ขาม้า ขาจ้ำมีหมดทุกครับ เป็นรวมแฟชั่นเลยนะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดของทางร้านนะครับ มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ มี ขายส่งออกทุกวันนะครับ ตัวนี้ขายดีมากขายดีมากครับไปดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นงาน USA นะครับ งาน USA ที่เราคัดมาเรียบร้อย คัดแต่หัวผ้านะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ นี่ตัวแรกก็จัดไปเลย โอ้โหแฟชั่นลายทหาร สวย ขาจำๆนี่ขายดีมากๆนะครับ เอวยืดยืด สไตล์นี้ก็ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะครับเอวยืดยืด ขาจำๆอย่างเงี้ยครับ ส่งขายาวๆใหญ่ๆสไตล์นี้ขายดีนะครับ ส่งขาบานๆส่งคาโก้เนี่ยส่งกระเป๋าข้างเนี้ย คาโก้ข้างบ้านเนี้ยขายดีครับขายดีผู้หญิงชอบใส่ตัวนี้กำลังมาแล้วส่งขาบานอย่างเงี้ยขายดีโอ้นี่ก็ไซส์ใหญ่ครับติดไซส์ใหญ่เยอะนะครับติดไซส์ใหญ่เยอะ นี่ก็แบรนด์ไนเวสนี่ก็แบรนด์ดังครับแบรนด์ดังของอเมริกา ไนเวสนี่ก็เอวประมาณ40ครับใครที่มีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ๆอยู่จัดได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหากางเกงไซส์ใหญ่ๆอยู่ โอ้ยครับเอวยืดๆเนี่ยทรงคาโก้ขายดีมากครับ ทรงคาโก้ นี่ก็เอวยืดนี่ก็ทรงคาโก้ ขาจ้ำ ขาจ้ำกระเป๋าข้างทรงคาโก้ขายดี สไตล์เงี้ยก็ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะครับ เอวยืดๆอย่างเงี้ย มาเมื่อไหร่ก็หมด สวยทุกตัว อย่างว่าเอวยืดทุกตัวนะครับเอวยืดทุกตัวบางตัวก็เป็นเอวยืดบางตัวก็มีแบบเชือกผูกอย่างนี้นะครับ ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีนะครับขายดีมากของทางร้าน ตรงนี้ก็สวยขายดีทุกตัวนะครับเป็นสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับ รีดให้เรียบร้อยยิงป้ายให้เรียบร้อยนะครับยิงป้ายเรียบร้อย สวยงามพร้อมขายได้เลยนะครับนี่ก็เอวยืด สวยมาก เอวยืดสีเขียวทหารขาจ้ำสวยงามสวยงาม ขายดีทุก ขายได้ทุกตลาดนะครับตัวนี้ขายได้ทุกตลาด ทรงเอวยืดเนี่ยทรง คาโก้ปลายขารูดได้สวยทุกตัวโอ้โหสวยมาก เป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองด้วยนะครับขายเองด้วยขายส่งด้วย นี่ก็ทรงสปอร์ตนี่ก็ขายดีเนี่ย ขาจ้ำ แจ่มทุกตัว นี่ก็สวย ขาจ้ำเอวยืดยืด นี่ก็แบรนด์เยอะนี่ก็แบรนด์โอเนวี่ครับโอเนวี่ โอเนวี่นี่ก็สินค้าก็ขายดีครับงานคุณภาพ สวยทุกตัว ก็ทรงผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ครับ โอ้โหขาจ้ำ เอว2 3 2 3 4เยอะครับ ติดไซส์ใหญ่ก็เยอะ สวยเอวยืดขาจ้ำ ก็ทรง แฟชั่นทหาร ผ้าดีๆทุกตัวนะครับ ถ้าเป็นงานของ USA ไว้ใจได้ครับสวยทุกตัว ขาจ้ำ นี่ก็ขาจ้ำเอวยืด ขาจ้ำ สวย แบนล็อบแบนก็แบนดีครับแบนล็อบ สวยจัดสวยจัด ก็เอวยืด ทรงคาโก้ ขาจ้ำโอ้โหมาครบ ขายดีแน่นอนครับการันตีเพราะทางร้านขายเอง ทางร้านขายเองนะครับ นี่ก็แบรนด์แก๊ป แบรนด์แก๊ปนี่มาบ่อยมาเยอะ แบรนด์แก๊ปมาเยอะ ขาจ้ำผมจะพาเลนินเลย ขาจ้ำโอ้สวยทุกตัวนะครับ โอเคครับตัวอย่างวันนี้ก็ประมาณนี้ครับตัวอย่าง เป็นสินค้าเป็นแฟชั่นเอวยืดงาน USA นะครับเอวยืดทุกตัวนะครับติดไซส์ใหญ่เยอะติดแบรนด์เยอะเพราะว่าเป็นงานของ USA นะครับสินค้าเราคัดมาเรียบร้อยไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิยิงป้ายให้เรียบร้อยรีดให้เรียบร้อย สินค้าพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับใครสนใจยังไงก็ทักมาเลยครับสินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ